อืมที่นี่เหมือนบ้านยิ่งกว่าบ้านอีก เพราะว่าอยู่มากกว่าอยู่มากกว่าอยู่บ้านเรา อยู่นานกว่า
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
วันแรกที่มาที่โรงเรียนนี้ถามว่าตื่นเต้นไหมคงไม่ตื่นเต้นเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราก็เป็นนักเรียนที่โรงเรียนนี้มาก่อนนะคะเราเรียนม.ปลายที่นี่แล้วเราก็จบมศห้าที่นี่ แล้วเราก็ไปเรียนต่อพอจบมาที่นี่ก็มาถึงที่โรงเรียนมาเยี่ยมคุณครูที่โรงเรียนนะคะเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่บ้านระหว่างนั้นรองานก็มีคุณครูคุณครูหมวดคณิตศาสตร์นะคะคุณครูดารากับคุณครูวลัยพร ขับรถไปหาที่บ้านบอกว่าเนี่ยน้องน้องมาช่วยสอนหน่อยได้ไหมเพราะว่าครูเนี่ยเข้าลาออกไม่มีครูสอนน้องจบมาพอดีไปช่วยครูสอนหน่อยได้ไหม ก็บอกว่าโอ้ยินดีนะคะเพราะว่าเราก็ว่างอยู่ตอนนั้นก็รับปากพี่เขา เราก็มาช่วยสอนในวันรุ่งขึ้นเลยเขาก็มอบหมายให้เราสอนคณิตศาสตร์นะคะชั้นม.ปลายชีวิตครูก็เริ่มต้นเลยตั้งแต่ช่วง ประมาณเทอมที่สองนะคะของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่พอช่วยสอนไปแล้วได้สักเทอมหนึ่ง ปิดเทอมใหญ่ก็ทางโรงเรียนก็ทำเรื่องขอตำแหน่งบรรจุตำแหน่งแรกที่มาอยู่นี่ก็เลยเป็นอาจารย์หนึ่งระดับสามที่ที่นี่เลยบรรจุที่นี่เลยค่ะแล้วก็ไม่เคยย้ายไปไหนอีกเลย อืมที่นี่เหมือนบ้านยิ่งกว่าบ้านอีก เพราะว่าอยู่มากกว่าอยู่มากกว่าอยู่บ้านเรา ที่นี่ให้อะไรเราหลายหลายอย่างเลยค่ะประสบการณ์ชีวิต เป็นสิ่งที่หาไม่ได้ นะถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราอาจจะไม่เจอบรรยากาศแบบนี้ก็ได้นะให้ความรักความอบอุ่นให้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ ทีนี้สิ่งที่ ยังพะวงห่วงกับน้องๆอยู่ก็คือ อยากให้น้องๆได้ดูแลตัวเอง จริงๆก็คือน้องๆที่จะฝากเนี่ยที่สนิทก็คือน้องๆคณิตศาสตร์ น้องๆคณิตศาสตร์นี่งานหนักมาก นะคะเขาเป็นคนที่ คนคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะคะคือขยัน ตั้งใจทำงานทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานบางครั้งทำงานนี่ไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์อยากให้เขาดูแลสุขภาพตัวเองอยากให้เขาดูแลครอบครัวในวันเวลาที่เขายังพอมีแรงที่จะดู ส่วนเรื่องงานเนี่ยไม่ห่วงเพราะว่าแต่ละคนนี่ฝีมือยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยสำหรับนักเรียนก็ห่วงใยเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ปีนี้ก็เป็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะคะสถานการณ์โรคระบาด นักเรียนก็ไม่ค่อยได้เรียนเต็มที่นะคะก็อยากจะฝากว่าให้เป็นคนที่รู้จักแสวงหาความรู้ให้กับตัวเองอยากให้นักเรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ ก็ห่วงแค่นี้แหละค่ะเพราะว่าชีวิตคนเรา เจอสถานการณ์เฉพาะหน้าเขาคงจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเขาเองนะคะอยากให้เขาได้มีทักษะดำรงชีวิตที่ดีค่ะ โอเคค่ะ